สวัสดีครับ งานติดตั้งนะครับ จอ Android นะฮะ alphard สามสิบ เอส ซี นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ ram แปด สองห้าหก ทู เค นะครับ พร้อมหน้ากาก ตัวนี้นะฮะ รุ่นนี้นะครับผม แล้วก็ หน้ากากตัวนี้ พร้อมกล้องรอบคันนะฮะ กล้องรอบคัน กล้องรอบคันได้นะครับ ตัวนี้ กดดูจอ ดูกล้อง ได้หมดนะครับ เซตค่าได้นะฮะ แล้วก็มีตัว ตัวนี้นะฮะ และแปดสองห้าหกนะครับ ตัวนี้ ทู เค นะครับ สเปค เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ นะครับ ใส่ซิมได้ระบบเสียง ดี ที เอส Sound นะครับ รุ่นนี้ นะฮะ ดี ที เอส Sound นะครับ เอ เอส Play YouTube Google Map นะครับ แล้วก็ Netflix ลงได้จัดเต็มนะฮะ รุ่นนี้นะครับผม ต่อ Wi-Fi ได้ใส่ซิมได้นะครับ แบ่งสองจอสั่งเสียงได้หมดนะครับ คันนี้จัดเต็มนะฮะ กล้อง Wi-Fi ดี วี อาร์ ทู เค นะครับ กล้องรอบคันนะฮะ แล้วก็ ตัว charger นะครับ แล้วก็กล่อง ควบคุมนะครับ
นี่คือเทมเป้นะคะ เทมเป้กินสดได้ค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีเวลาของเขา วันนี้น่าจะเป็นวันแรกๆยังไม่ funky มาก
กล่องควบคุมนะครับ แล้วก็ ทดสอบทดสอบ นะครับผม แล้วก็จะคันนี้นะครับ ติด ฟิล์มใสกันรอยด้วยนะครับ ฟิล์มใสกันรอยนะครับผม ฟิล์มใสกันรอยนะครับ ที พี ยู นะครับ งานตัดตรงรุ่นนะครับ ฟิล์มใสกันรอย ที พี ยู นะครับ เนี่ยฮะ อันนี้ติดกล้องนะครับ หน้า หลังรอบคันนะครับ กล้องสี่ตำแหน่งนะครับ นะครับผม แล้วก็ฟิล์มใสกันรอยนะครับ อันนี้ติด เนียนมากนะครับ เรา ใช้เครื่องพอตเตอร์ตัดตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีชุด ตัวนี้ฝาท้ายเปิดออโต้นะครับ เปิดออโต้นะครับ ปกติต้องใช้มือยกนะฮะรุ่นนี้ โอเคนะครับ คันนี้ budget อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นนะฮะ ครบทุกอย่างนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ อันนี้ ฟิล์มงานฟิล์มใสนะครับ ชุดชุดนี้ดำเงาติดหมดนะครับ แล้วก็ ตัวประตูครบนะฮะ ประตูทุกบานนะครับ กันชนหน้าหลัง มีโปรแกรมตัดตรงรุ่นนะครับตัวนี้ โอเคนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ scuff plate แอล อี ดี ก็มีนะฮะ ตัวนี้ scuff plate แอล อี ดี เอ สามสิบ นะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ